พากันเว้าแต่อลิตา ดื้อ
เขากินมาเดียวเปาะเขาจะไปลินว่ะ
พาพากันออกมานั่งลิ้นอยู่นอกกินข้าว กินข้าวหากันแล้วเนาะ พอแล้วเครื่องหน่วย
เขาโปโปแมปแมปอีกเนาะ
อะไรจะทางมาก่อน ปดวัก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  เอ๊ สบายดีพี่น้องกะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงอาอาเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องรัดแต่ก็ไม่ไกลพี่น้อง ได้ยินว่าลูกเป็นไข้ก็บ่เคยเป็นไข้ก็ ฝากมาเฮ็ดกินสู่กินเนาะเพราะว่า ลูกเคยเพิ่นกินข้าวบ่ได้กินข้าวยากยามไข้นะปกติก็กินข้าวยากอยู่แล้ว แต่ยามไข้แฮงหนักหน่อยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวสบายดีสบายดีเบิดทุกคน
อืม แม่ไก่ ก็มีหลายคนอ่า
หึ
ให้น้องดาไปถ่ายคลิปกับแม่ไก่เนาะน้องดาก็บ่ได้มีโอกาสไปถ่ายจักเทื่อไป ไปแบบแป๊บแป๊บเดียวก็มา
มาก็มายากเนาะแต่ว่ามาหาลูกมื้อก่อนก็ว่าสิมามาหาลูกโอ๊ยลูกว่า
อืม
มันสิบ่ได้เมื่อส่ง
เออรถไปได้ บ่ทันได้ไปแปลง
ความว่าเป็นห่วงลูกนะให้เมื่อนอนน้ำโอ๊ยบ่มันบ่เป็นตานอนก็แม่นดีๆเพราะว่าอยู่นี่มันอ้าว บ่อนระบายอากาศก็บ่มีโอ๊ยอยู่ได้จั่งใดบ่ ร้อนร้อนร้อนแรง
อืมฝนก็ตก
ฝนก็ตกพอฝน
บ่ได้ตกให้มันเย็นได้ตกพอแต่เอา
ฝนดิน สองสามมื้อแล้วเนาะฝนดิน
เฮ็ดสิเฮ็ดอิหยังกินนี่มื้อนี้
สองสามวัน เจ็ดก้อย
พี่ก้อย
อาก้อยก็พู้นอาก้อยก็นอนไข้อยู่พู้นแม่อีหยังพากันไข้จนเบิดจน
เนาะ มีแต่คนไข้พี่น้องเอ
บ่ทันได้มีไผกิ้นข้าวแม่ไก่ก็เด้อมา
ย
จั่งฟังบาดนี้
น้องดาก็ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อเติบเนาะ เมื่อวานนี้น้องดาถันว่าสิไปอันน่ะว่าสิเมื่อสวรรค์กับอดิตาก็บ่ดีไข้ ว่าอดิตากับแม่ตาหั้นสิ เข้ากรุงเทพเนาะไปเฮ็ดบุญนี่แหละอิหยังจักอย่างนี่แหละอดิตาชวนน้องดาไปนำ จนว่าไปแลกเงินอ้ายน่ะอ้ายอยู่ รัฐเท็กซัสก็ฝากเงินมาให้บ้านนอกสิไปนำอันน่ะ ไปเฮ็ดบุญอยู่ไทยก็ หาก็แลกเงินได้บ่ได้ว่าไข้ขึ้น ไข้แบบไปบ่เป็นโลดนะ หาก็ลุกได้หาก็อาบน้ำได้มื้อเช้านี่ คุมอาบน้ำได้ลุกบ่ได้ก็คุมได้เนาะไข้มีแต่ผู้ไข้จักผู้ใดสิเบิ่งกันเนาะ น้องนุ่งอยู่สตูดิโอก็มาดินนำเมื่อคืนมานอนเฝ้าไข้กัน ไอ้เพิ่นก็นอนอยู่นี่หาก็เมื่อนอนห้องมื้อเช้านี่เลย มีแต่คนไข้ไอ้ Khamseng ก็แฮงหนักกว่าหมู่เด้ออันนะผลกวดว่า มื้อเช้านี่ก็ให้ เอื้อยตัวเป็นแผลน่ะมากวดนะสามเข็มน้องดัดเบิ่งแขน ห้อยอันนั้นห้อยเข็มแทงอันนี้เอาเลือด สามเข็มบ่ทันได้ เลือดจมแห้งว่าบ่เห็นเส้นเลือดโอ้ แทงเข็มบ่ได้จนวัดเขาแหละ เพิ่นกวดออกมาได้ว่า ไอ้ Khamseng หั้นไข้ยุงไข้ยุงเขาอยู่ฝั่งไทยเขาเอิ้นอิหยังล่ะ อยู่ฝั่งลาวสิเอิ้นไข้ยุงลาย จักสิมีไข้ไข้เลือดออกกับไข้ยุงลายเนาะ ไข้เลือดออกหั้น เลือดหั้นสิออกเลยแต่ว่าไอ้ Khamseng น่ะเพิ่นเคยไข้เมื่อสองปีก่อน เพิ่นไข้ยุงลายน้องรัดเป็นไข้เม็ดเลือดขาว จักฝั่งไทยเขาเอิ้นอิหยังแต่ฝั่งลาวไข้เม็ดเลือดขาวแบบว่า เลือดขาดน้ำขาดอิหยังจักอย่างนี่แหละ แหน่ เขาเพิ่มเลือดให้บ่นี่
บ่
อืมอ่ะ มันบางมันบาง
พอแล้วเอาออก
อันนี้ก็สิก้อยแบบมาเพียหรือว่า
สุกแล้ว
สุกแล้วบ่นี่
แม่นเฮ็ดสุกแล้ว
จะลวกเอา
แม่น
เออลวกเอา
เราต้มต้มบี้เด้เราต้มบี้ฟดๆแล้วเราก็เอามาใส่ มันสิบ่มีไฟกินอัน
เดี๋ยวแกมากินดอกแก เบิ่งคนป่วย ส่งคือแห้งซะเด้โอ้ย
ซีบซีบซีบ
โอ้ย โอ้ย เอาค่าส่งให้เด้อพ่อใหญ่เด้อ
ซีมเบิ่ง แม่ตั้งใจมาเฮ็ดกินให้กิน
เอ้ย บวงแค่แน่แม่ เลย
อ่ะอันนี้บวงต้มตัวนั้นบวงก้อย
อืม มากี่รอบกัน ต้มกับอันนี้ หัวอ่อนบ่คะบ่ะ หัวน้อย
หัวเผา เฮ็ดอยู่บ่เจียว เฮ็ดจั่งใด
ลิ้นมันอันนั้นเบิด
<laughs> ดินซ่า
ฮะ
ลิ้นมันอันนั้นเบิดเป็นจั่งใด
ดินมันซ่าบ่นัวบ่
ดินโคมบ่หรือดินอะไร
ดินซ่ามันก็สิบ่นัว เอาตัวนี้เบิ่ง
สำนั้นแล้ว
ปากจนว่าอันนั้น
จืดๆจางๆนี่แหละคนไข้ก็ เบิ่งเขาติดอันอันหนึ่ง แบ่งครึ่งหมดเพิ่นติดอันเดียวเบิดเลย เป็นแนวใดคนไข้นี่
เดี๋ยวตัวนี้ได้ซิมสิ บ่เป็นตาส่งดูกว่า ให้เห็นอ้อยอแยะอยู่ นี่ตักบอนนี่นี่มันเป็นตาแซ่บ
คือคนบ่มีชีวิตชีวา
ตักบอนมีเครื่องในตักมา
แซ่บอยู่บ่ตัวนี้ เออตัวนี้หันแซ่บต้มหันจางบ่
เหรียญมันเป็นอันนั้นบ่
ซาซาบ่
จางๆคมๆ
อ้าว
จางๆขมๆ <laughs> มันขมปาก
เอาตักตักตัก
เออ
เอาถือเบิ่งเฮ้ยข้อยสิไปเอาจานเฮ้ย
จองได้แล้วไปเอาจองเนาะเอาจองอาจารย์นะ
อ่ะสบายดี เอฟ ซี ข่อยติ คือว่ามันมืดทางนี้เฮ้ย ถือกล่องมาให้ มาตักตักตักก่อน
นี่ยามไป เอิ้นอ้าย
เปิดแล้วเราบอกว่าเปิดได้ไหมจ๊ะ
หึ
เราบอกมาเอิญ
เออบ่ออกมาเมื่อกี้เฮาบ่ได้ตักเอิ้นอ้ายไหม
เอิ้นแล้วบ่
เออเอิ้นมาเบิดหั่นของบ่ได้เนี่ยมากินนำกัน
เอิ้นเอิ้น
ไอ้เพิ่ง ไอ้เพิ่ง
มาเด้อลูกเด้อมาเด้อมาเด้อ
บาโยเด้บาโยมากับไผ
เออ
มาเลิกกินข้าว
มาลูกมามามา
ข้าว ข้าวโซกัน คุณแรกเขาก็ทันออกโมง อักลายแบบนี้นะ เบิร์ด มาคน เมื่อกี้กับเบาอยู่กับเบาซีดมาเนาะ เคยเขาไปห่อไอ้เพิงไม่ได้ไอ้เพิง กินข้าวแล้วก็กินยา
อองมันเป็นเอาเอาได้เอาแต่แต่อันนี้แต่มัน บ่มีลมดวงบ่มีอัน
อืมแมงวันก็หลายแท้แต่เนาะ
วันก็ได้พอแมงวัน
ฝนตกแมงวันกันนะ แมงวัน วนหากระเสามาเสา มาทุกคน
เขา
กินข้าวกินน้ำนำกันเด้อ สีแดงสภาพตอน <laughs> อย่ามาจ้ะ
มาจะมากินแบบ
เออ
กิน
เป็นยังไงบ่
สบายดีเด้อ
สบายบ่สบายดีปานใด ขออนุญาตเด้อ
มื้อที่สามแล้วพี่น้องไข้เนาะ เป็นไข้มามื้อที่สาม
เสียเป็นตำรวจโกโก้ เราแปลงรถใหญ่อยู่อันนี้เด้ ไม่เคย
ผักมันเหลือเอาเข้าตู้ไว้
ปอนทุกคนปอน พี่เขียวมันนี่แม่อันนี้
เดี๋ยวจั่งใดตอดลง
บ่ได้นี่เลย
อืม
พี่เขียว
เดี๋ยวหวานได้เป็นแบบนี้
มาทุกคนกินข้าว มันมืดไปเถอะ ขมมาก
คนขาย มันจะจะพูดเนาะอันเนี้ย เบิ่งจะย่างไปเอิ้นอันนั้นอากอยย่างไปเอิ้นเพิ่นเบิ่งจักหน่อยสิว่าเกรงใจแม่
เสียค่ะ กินข้าวกับบ่แซ่บ ขมกินอิหยังก็ขม กินน้ำมะพร้าวยังแบบ
เดินลูก
ขม
เดิน โอ้เออพากันออกมากินข้าวลูกมา แม่คงกินบักได้หลายเดี๋ยวมากินข้าวนำกัน มามาพากันมา
เอ็นดูเพิ่น ขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้ออนุญาตกินข้าวก่อน <laughs> ตาดิบดีดิบดี
อะไรอยู่
โอ้เสียดายเนาะเสียอิ่มเสียส่วนก่อน
สบายดี เออ
สวัสดีทุกคนโอ้ยเนาะสิเฮ็ดมีของอยู่ของกินคือบ่บอกบ่กล่าวกันนะวะ
เอ้าบ่ฮู้เนาะก็บ่เห็นรถ
ป้าไอ้พาไปอิ่มก่อน
<laughs> ก็บ่เห็นรถเนาะก็คิดว่าไปเมื่ออยู่เรือนพู้นแหล
เบิ่งบักได้หลาย้
ว
โอ้มีแต่คนไข่เนาะ
ซื้อเฮ็ดเอาเองบ่หรือซื้อมา
อืมคนขาย
เฮ็ดเอาเองโอ้
ไปซื้อมาแต่แม่เฮ็ดเองแม่บ่มักซื้อแม่มามักเฮ็ดกินเองมันจัง
แม่ก็ซ่า มันได้น้อยซื้อ
จังได๋เนาะจังเฮาไปซื้อเอาเองแต่มันสะอาดกว่ากัน
เอ้าอิ่มหมดกินเลย
อืม
แซ่บไหมคมเขาเลย
แซ่บบ่
อืมผักนี่หน่อยเห็นบ่
ถ้าอีหยังอันบ้านจะเอิ้น
ผักใส่
ผักใส่
แอนบ่
บ่แม่นผักเออแม่น
แม่น
คุมลำเลย
แม่ถามหาอยู่
ทักมาหา
เอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
แล้วว่าจะได้เฮือนเออแล้วถามว่าจะอยู่ไสเขาว่าได้เฮือนเลยเด้ว่าซั่น
ในเฮือนใหม่เลย
เออได้เฮือนใหม่แล้วไปอยู่เฮือน
ปีนี้ได้ทั้งรถได้ทั้งแฟนได้ทั้งเฮือนปีนี้
ได้แต่เหือ
เออ มาแน่นอน
ปีหน้าจะได้แฟนคนที่สอง
ไผก็อยากได้
ให้อยู่บ่น่ะ
ก็โอ้ยจักไผได้สิมีอีกใหม่
อ้า
ย้อนนะย้อนนะ
อยู่ซื่อ ไอ้เพิ่งไม่ใช่เหรอ
อาบน้ำ
เดี๋ยวยังอาบน้ำ
แซ่บเนาะ
มันก็ตื่น
แซ่บคมผัก
เพราะว่าลิ้นคนไข้มันจะว่ามันขมอีหลีเนาะ
จ้างได้จ้ะ
คนไข้บ่จักหยังดอกกินไปซื่อบ่แซ่บหยังดอก
จ้าง
เป็นจางๆขมๆ
คนบ่ขายบ่แซ่บว่ะ
หากปกติมันก็คมอยู่แล้วแหละตีนคนแพ้
พอดีเบิดเก้าแสน
หมดหมอ บ่ตอน
ถึงด่างเทิงเปลี่ยนหั้นบ่
เปลี่ยนใส่กล่อง จนหนูกัดจนขาดเบิดกล่องอากาศข้างในอ่ะ
บ่เนาะ
มีสองกล่องแอร์เลย
คือสิว่าทำความสะอาดจักเทื่อ
ก็บ่จักกันพอดีไปหาไอ้กวินเราถอดให้ แล้วว่าไง
หนูนี่มันมักเยอะเด้อ
นู่นอยู่ไส
ฮะ
นู่นอยู่ไสไปจอดไส
ไปหลังรถไม่บอก
เขาก็ล้างให้เลยนะ
หลังออกไปให้เขา
เงินใส่ว่างหันมันกินข้าวพร้อมกัน
ยังอาบน้ำอยู่
เผื่อมันสิอาบมันเข้าไปห้องน้ำมันเล่นโทรศัพท์อีกเพิ่ง
อืม
เป็นเรื่องเดี๋ยวว่าจ้ะ
อาบยากเนาะ
อาบแล้วก็บ่จะนุ่งเครื่องเลยได้บ่ได้
ดินโทรศัพท์
อืมโทรศัพท์ก่อนนั่งสลิปอยู่หั่นแหละนั่งย่อๆสลิปอยู่แล้ว
<laughs> สลิปมาปีนไปปีนมาอยู่นะ
น้ำน้ำน้ำ
สามที แล้ว
ปิดประตูบ่อยู่เนาะเราก็บ่ได้เอิ้นเนาะ
นอนสิบตื่นนะ
บ่
ชั่วโมงไปบ่ไปเลยเนาะ
กินมันแม่จนเบิดถุง
ลีนโคม
เดี๋ยวก็ไข้ขึ้นอีกอันน่ะกินมันลำไย
ไข่คู่เนาะคุณเจ้าเนาะ
ไข่แบบบ่มีไผเบิ่งกัน
ปกติเขาใส่แต่เสื้อคู่
ไข่คู่
อันนี้ไข่คู่
ไข่ยังมาไข่ปู
บ่เคยใส่เสื้อคู่เด้ก็เลยแบบจัดให้เด้ไข่คู่
อ่ะนี่นะ
ไข่แพ็คคู่
ไข่แพ็คคู่
เอิ้นไอ้กินหน่อยแต่ว่าเมื่อวาน
เขาบ่เขาบ่นิยมได้ดูไข่แพ็คคู่
ได้ ไอ้กินหน่อยเว้าเมื่อวาน
กินโดเพราะว่าแม่เฮ็ดมันก็สุกแน่เพราะว่าเราต้มเจียว
เอ้ยผมทำหน่อยมากบ่
บ่สดแน่
บ่อยู่
โย
บ่อยู่กับบ่าวซิด
หึ
บ่อยู่กับบ่าวซิดแสนสี่
ไม่อะ
มาดีมือไอ้โบ
มาจาก
ซักยาติเป็นไข้ซักหรือบ่
กวดเดือนเจ้า
ไข้ยุงคันบ่ซักยานี่บ่ได้เลย ยามันสิแห้งเนี่ยมันสิไป แบบว่ารักษาระบบเลือดเฮาเด้
กินน้ำได้หลายกว่าเช้าอ่ะ
ระบบเลือด
กินน้ำออริ
กินน้ำอยู่บ่ล่ะ
กินออริสน่ะมันมาแซ่เป็นซอกค่ะก็เศร้าหรอ
คำว่า
บ่
เขาบ่
อิ่มติบ่
กินน้ำมันก็บ่เศร้า
ได้ให้
คุยเอาคุยเอาวะ
กินอิหยังมันมีแต่ยาอัน
ว่าที่
ว่าว่าหากว่าอิ่มคุยเอาคุยเอาติ
กินน้ำ กินน้ำออริสตัวมันเป็นซองหั่นแล้วก็ถอกใส่น้ำนี่
กิน
เย็นออกซ้ำนี่แล้วก็กิน มันก็เบาโตมันก็เศร้า
ใช่ได้ตุกหนึ่ง
ถามคนดีกว่าผู้เคยเป็นมาก่อน
เออบ่แม่นเป็นแผนนะผู้เคยเป็นเนาะ
แม่น
เป็นไข้
ผู้เคยเป็นบ่แม่นเป็นแผน ฝนตกบ่
แม่นผู้เจ้าว่าสิมาเฟียบ่กินซับเสสวนเนาะ
ออกไปได้ เพนหมดนะไปกินแล้วก็ไปเฮ็ดรถ
ออกไปวิทย์กันกับแม่น้อยเดียว
นั่นเหรอ
แม่ก็ดีแม่ก็มา แม่ถามหาลูกชายว่า
จะมันมาบ้านบ่
แม่สิออกเนาะ โอ้ยมาบางเตอ มาบัดเขาก็เฮ็ดแบะเนาะ
โอ้
มาใช้
ที่มีผู้ใส่ผู้สาวฮะ
มาใช้
มาเยี่ยมมายามแก
เออ เห็นละบ่กินบ่
ได้ยินว่า ไข่ยุ่งไข่ยังฮะ
บ่กินบ่นี่
เอาเอาเห็นจะกินเขาก็ดีใจอ่ะ
เออ พอเห็นจะไลฟ์สดแล้ว
แม่น
เห็นจะลงกับอัน เสียยังก็จัดให้มันว่า
เสียเสียผู้ทอด
สองโลพุ่นน่ะ
สองโลเบาๆ
อืม
เบาๆใส่สองโลบ่
อ๋อกินหน่อยมุ้ยมือได้นักไหนกินหน่อยเบ้าทุกมือ
อยู่แต่ก็เบาๆเบาๆ
แม่น พ้นยังว่าคุมอยู่เนาะ
เออ เกลือนะเกลือมันซ้ำเหมือน
มันหอดดูมันนะ
แต่กินหน่อยก็กำลังเลิกเวียกเนาะกำลังมา
กำลังมา
มาเบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง
ตัวกำสีคือว่าใหม่แต่ล่างรถสัญญาผลบ่นี่
โอ้ยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเขาก็ล้างให้เลย
บ่ไหนบ่บอกเขาว่าติดหนี้ไว้ก่อนพ้นเศร้าเลยสิมาละ
ดีก็เขาล้าง
อืม
มาแล้วแม่ให้กินหน่อย
เอาโดดได้
แซ่บไหม
เอาเอา
ที่ไหนเนาะ
ฮัลโหล
มันโดนแนนมันกินบ่ไหลนี่เนาะ
เออนั่งแรงหมดแล้ว เออ
ไอเจีย
แรงแรงเอาไปเขาเรียก
ไอเจีย
เบิ่งข่อย
เจียสลัด
น่าจะตลาดด้วยขี้ไก่ด้วย
เออเดี๋ยวก่อนเด้อก่อนเด้อ
เออตัวซีมีแล้ว
ของ Khamseng ไข่ยุ่ง ไข่ยุ่งไข่มาดีๆได้เนาะและอัพไลน์ของแหง
มันเอาแต่แต่แม่เขาไปเดี๋ยวยังโอ้ยหายใจบ่ได้เลยเป็นแนว
เจ็บเปิดหัวมัน
มัน
ก่อนมาเด้อก่อนมาเด้อก็สิ่งที่แล้ว
ยุกระเบิงเลือดเต้นเลือดเต้นตัวได้ก็ดี
มันเอาหลายบัดนี้อากาศอากาศมันก็บ่ทายเท่นะ
แม่
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้นะ แต่บ่ได้
มือได้กันนอนมกมกเนาะ คือว่าที่เก่า
บัญชีเงิน
ว่าบ่พังเด้อ อย่าซัวบ่พังเด้อ
ข้าเจ้าหาย
เศร้าตัวใด
เอากินมาเดียวปอเอ้ย
มาเดียวก็บ่ได้
เอากินมาเดียวปอ
ลำไส้หาน้องบ่ดี
แบบคอย
พนันเว้าแต่อลิตา ดื้อ
เอากินมาเดียวปอเขาจะไปลินว่ะ
พาพากันน้องมานั่งลิ้นอยู่เนาะกินข้าว กินข้าวหากันแล้วเนาะ พอแล้วเครื่องหน่วย
เขาโกโปรเป็นแบบอีกนะ
กี่ก็ได้จะทางกันก่อน ร้อยแปดสิบ
เอาลงดูนะ เบิ่งตัด
เน็ตข่อยจะเป็นยังสายดีหรอ
ของเจ้าซ่า
คัน
เอาแต่คืนนาเบ้าก้อยเห็นนั่นก็ไปโดด
ไอโฟนแล้วมันสา
ข่อยอัพคลิปมือข่อยอัพคลิปตอนนี้นี่ประมาณอื่นแต่ตอนนี้มันเป็นที่ไร
ปลา
นี่ คลิปสั้นๆนึงนะสิบเอ็ด สิบสองนาทีข่อยอัพประมาณสำนี
คลิป
มืออื่นตอนเวลาสำนี
คลิปตัดอยู่บ่ล่ะ
ไหนตัด
มันเน็ตไอโฟนแล้วมันสา
ข่อยก็ตัดในแคปขาดจะเป็นยังมันจังสาบ่เข้าใจ
อัพไปอย่าเผาออก
ซาแท้สาว่าเข้าข้างไว้ก็บ่คืน
เป็นเครื่องมัน
จะเป็น
น้องเครื่องเนาะ
มัน
จะลองเสียม
สาโพ
จะลองเสียมไว้ไพ่เบิ่งของหมู่เบิ่ง
คันไวไฟได้ไว้
เออไวไฟไพ่ คือตะกี้เขาอัพรับเพื่อน
พาลงไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้ ฮะ
ลบยูทูบทิม
ได้เลยไหม
มืออื่นเด้อ
เอ้าบางแสงว่าบอกไปลบยูทูบทิมแล้วมากอัพง่ายแต่ก็เบิ่งสองมูไปเด้ออัพเด้อ เอาอี
มันเดินมันก็เดินเพราะว่าพอดีเจ้าสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวบอกดีเป็นตัว
เออเบิ่งคลิปเบิ่งคลิปอัพแล้วก็เบิ่งคลิปคนอื่นเบิ่ง บ่อยากเบิ่งก็จำปะมันลิ้นนี่มันแม่น
เขาเบิ้งอยู่เขาอัพคลิปป้าเขาก็เบิ้งโจโซอยู่
เดี๋ยวเลยลบคลิปนี้บ่ยูทูบ
ฮะ
นี่แหละพี่น้องก็พากันมานั่งลิ้นเนาะ จะได้ปิดคลิปไว้ส่ำนี้เลยพี่น้อง
มือนั้นเนี่ยต้องไปถ่ายเพลงของจอย
ในก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
จะกู้มานั่งก็เดียวกำลังอัพแปดสิบเปอร์เซ็นต์ป้าว่ะถ้าขัวของกูกำลังสิบเปอร์เซ็นต์
ประธานหัวตัว
ติดตามเบาแสงเนาะหรือว่าประสบการณ์หลาย
โอ้
เป็นบอก
ผู้ดีแหล้วเจ้าหน่อยเฮาสิทายก็มาผู้ดีหลายเกาะมื้อนี้เออหลายอิหยังหลายยูทูบเบอร์มื้อนี้ผู้ดีโอ้สองว่าพี่น้อยผู้ดีผ่านเลยมื้อนี้
ประมาณสามสี่หมื่นวิวเนาะ
ผู้ดีโลดได้สี่ห้าหมื่นนี่ก็นี่ก็หนึ่งล้านเนาะกันไหลได้ล้านนึง นี่ก็สองล้านนี่
ต้องผมมีคนเบิ่งแล้ว
สองล้านสามล้านมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มีหยังก็ดิ
สองหน่อย
สองสามล้าน
สี่แสนบาท
ดังตัวก็ไปหาพิมพ์เฉยๆเด้
ให้ ให้แต่เขาเห็นซ่านขี้หมูกมันซื่อๆนะ มันก็ขึ้น
เขาอยากเบิ่งหน้าดิ
ว่าแต่เห็นหนา
ไป
เห็นทางล่างเขาก็เจอ
บ่รู้รักพัก
สองล้านหก
เดี๋ยวหายเลย
เพราะว่ามันสิไปฝาก
คลิปแรกเกือบ
อะไรพี่น้องแสดงว่าพาจากเด้อ
คลิปแรก
สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง
ติดตามเพิ่งร้อยป้ายเนาะผมเนาะร้อยป้ายผู้ติดตาม มาแล้วนี่ก็พันป้ายน้อยหนึง
คลิปรถไฟใหม่ในแสนวิว
อืมที่เดิมเนาะ